สวัสดีค่ะ Origami Oh my god ค่ะ วันนี้จะมาสอนพับ อีเจี๊ยบเลียบด่วนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พับครึ่งตามแนว สามเหลี่ยมค่ะ แล้วกางออก พับด้านล่างขึ้นไป ให้เส้นตรงนี้ตรงกันนะคะ แล้วพับด้านข้างเข้ามา เข้าหาเส้นตรงกลางเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วกลับด้าน พับด้านบนเข้าหาตรงกลาง แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว พับด้านนี้ลงมา ให้เอียงๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วพับขึ้นไป ให้เป็นหงอนของเจี๊ยบค่ะ กลับด้านยังไม่เสร็จนะคะ เรามาพับเปลือก ให้อ้าออกแบบนี้ ทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปแต่งหน้าตาของเจี๊ยบค่ะ วาดเอาตามอัธยาศัยเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะง่ายๆ วิธีพับอีเจี๊ยบเลียบด่วน แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย